สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เจอกันอีกแล้วอีกแล้ว หลายคนเข้าใจผิดนะครับเรื่องเพศสภาพของบิ๊ก แล้วก็แพรวๆเนี่ย นะ เธอเคยชี้ประเด็นเรื่อง การ พูดถึงเรื่องของสเปคคนที่ จะอยู่กับเธอในอนาคตนะครับ ผมมองว่าสมัยเนี้ยโลกมันเปลี่ยนนะ แล้วก็มั่นใจว่า บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เขาไม่ใช่เกย์ คือด้วยความที่ว่าแอดดิวอ่ะมีเพื่อนแบบบิ๊กเยอะนะ มีลูกมีเมียหมดเลยครับ จริง ลูกดกด้วย แต่ด้วยความเป็นบุคลิกของเขา มันก็เลยทำให้ หลายคนเนี่ย เชื่อ believe ว่าเขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับคือเชื่ออะไรแบบผิดๆมาโดยตลอดเลยนะผมยืนยันว่า บิ๊กเขาไม่ได้เป็น แต่จริงๆเนี่ยที่มันมีเรื่องการไม่จบไม่สิ้นเนี่ย คือทาง บิ๊กผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับก็มีแฟนคลับที่เยอะมากเหมือนกัน ได้แฟนคลับที่คอยสนับสนุนหนุนนำเนาะแต่ก็มีบางกลุ่มที่ยังไม่ยอมจบเพราะว่า ถ้าเกิดตามหลักความเป็นจริงอ่ะแยกทางก็คือจบถูกไหมครับ เราจะไปเริ่มชีวิตใหม่กับใครมันก็คืออิสระ freedom ทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะครับนะ คือแต่ละคนคือไม่ต้อง ไปห่วงใครแล้วอ่ะ ไม่ต้องมี definition ให้กับใครก็คือเหมือนกับว่า จบแยกทาง ต่างคนต่างไปอะไรเงี้ยมันผิดพลาดตรงที่ว่า พอเลิกกัน ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอันนี้ได้แต่ ส่วนที่ติดค้างล่ะเช่นเรื่องบ้านเรื่องที่ดินไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันไม่เคลียร์ไงพอมันไม่เคลียร์คนที่เขาติดตามเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงกันแน่สรุปคืออยากรู้อยากเห็น มันไม่แปลกเนาะที่คนจะอยากรู้อ่ะเป็นธรรมดาแอดดูยังเป็นเลยนะอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุด มันไม่ใช่แค่การอยากรู้อย่างเดียวนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจ และการให้อภัย การให้อภัยมีหลายรูปแบบไม่จำเป็นต้องให้อภัยแล้วกลับมาคืนดีกันเพราะว่า แก้วที่มันร้าวอะครับ ให้มันไปเป็นเหมือนเดิมมันคงไม่ได้แล้วอะ แต่ให้อภัยแล้วเดินจากไป ยิ้มให้กับสิ่งดีๆที่เคยมีให้กัน นะครับ ทุกครั้งที่ใจมันเงียบงันเนี่ย คนสองคนจะรู้ดีที่สุด การกอดกัน บนรถ หอมแก้มกันจูบกัน นะ มันคือความผูกพัน เคยได้ยินคำนี้ไหมครับรักมากก็เจ็บมาก อันนี้มันโคตรน่ากลัวเลยท่านผู้ชมพอมันเจ็บมากเนี่ย มันก็ขาดสติ เมื่อขาดสติปุ๊บกลายเป็นหน้ามืดตามัวแฟนคลับได้ engagement นะโดยเฉพาะคนที่ทำสื่อนะครับ แล้วสื่อเนี่ยแอดดิวจะบอกเลยมันมีสื่อทั้งสื่อเสี้ยม และสื่อดี คือผมเองไม่ได้ว่าตัวเองเป็นสื่อที่ดีนะแต่ว่าผมเองกล้าพูดตรงนี้เลยว่าผมเป็นสื่อที่อยู่ตรงกลาง แล้วไอ้ความตรงกลางของผมเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนถูกไหมครับคุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ เรื่องของคุณ คุณรักใครก็มาอยู่ข้างนั้นคุณชอบใครก็มาอยู่ข้างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือผมเองอ่ะไม่ใช่คนที่แบบว่า ปลอกข้างนี้นะแล้วก็มาอยู่ข้างเดิมนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ผมเป็นคนที่วิเคราะห์ตรงๆเลยนะครับ วิเคราะห์ตรงๆเลย นะ มันมีประเด็นเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บิ๊กฟินแลนด์เนี่ยนะโดนกล่าวหาว่าเป็นเกย์เป็นผู้ชายที่ไม่แมนอะไรอย่างเงี้ยไอ้ดีว่าพอเหอะประเด็นอย่างเงี้ยควรเลิกพูดได้แล้วมันไร้สาระนะครับเรื่องบุคลิกเรื่องความเป็นตัวตนเพศสภาพเขาไม่พูดถึงกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมมันเป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละคนนะว่าเขา เป็นบุคลิกแบบเนี้ยเขาชอบแบบเนี้ยสุดท้ายเขาจะบอกว่าเขาชอบผู้หญิงมันก็เรื่องของเขา ถามว่าเราจำเป็นต้องเชื่อไหมไม่จำเป็นแต่เราพอเข้าใจได้ว่า ถ้าเกิดว่า เหมือนคนที่อยู่ในยุคเนี้ยยุคสมัยเนี้ยนะครับ มันมีอะไรที่น่าโกหกอ่ะโกหกก็ได้อะไรอ่ะ โกหกก็มีแต่เสียคุณเสียเราไม่ได้เสียแฟนคลับไม่ได้เสียศิลปินเสียถ้าศิลปินโกหก ฉะนั้นตรงๆไม่ดีกว่าเหรอจะได้รู้เลยว่าใครชอบเราไม่ชอบเราบ้าง ชัดเจนไปเลยเพราะมันก็ยังมีคนที่เห็นว่าเราไม่ได้เป็น น้องบิ๊กไม่ได้เป็นครับอันนี้ไอดิวก็กล้าฟันธงแล้วว่าน้องไม่ได้เป็นเกย์นะครับ น้องเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีบุคลิกนะฮะเหมือนเกย์ส่วนในเรื่องของแพรวพราวแสงทองที่โดนทัวร์ลงไม่หยุดเนี่ย อันนี้ก็ต้อง ปล่อยนะให้เป็นหน้าที่ของเขาจัดการไปเราก็แค่พูดเพื่อให้ คนบางกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะทำในสิ่งที่ดีได้ ไม่ไปละลานเขาไม่ไปว่าเขาต่างคนต่างอยู่ชอบฝั่งไหนติดตามฝั่งนั้นจบ นะครับ บางท่านก็เข้ามาก็กล่าวนะครับว่าคนที่มีบุคลิกแบบน้องบิ๊กเยอะมากในวงการบันเทิงเนี่ยหลายคนเขามีครอบครัวมีลูกยังไม่เคยได้ยินข่าวคือไม่มีข่าวเสียหายนะครับนะ ขอยกตัวอย่างอ่ะใครล่ะ รู้จักคุณอั๋นภูวนาถไหม คุณอั๋นภูวนาถรู้จักไหมครับ เขาก็โดนบูลลี่เยอะมากแต่เขา สนใจไหมฮะ คือทำไมต้องสนใจต้องแคร์นะครับเพราะนี่คือตัวตนของเขา เขามีภรรยามีลูกที่น่ารักนะครับ มันอยู่ที่มุมมองความคิดของแต่ละคน ความคิดที่มองต่างนะฮะมันเสียเวลาอธิบายแต่พวกที่เลิกกันทุกวัน นะฮะ เป็นข่าวเป็นคราวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็มีอคติ อิจฉาบ้างนะอย่างน้องซันก็โดนเป็นเด็กที่ต้องเติบโต มาบนเส้นทางของหมอลำแล้วก็ต้องฝึกฝนตัวเองทำนู่นนี่นั่นเพื่อให้สังคมยอมรับมันไม่ต้องจำเป็นขนาดนั้น แต่เราทำให้เรามีความสุขเราอยู่กับคนที่เรารักเรากินอิ่มนอนหลับพ่อแม่มีความสุขโอเคแล้วชีวิตโอเคนะ ฝั่งบิ๊กก็ฝั่งบิ๊กนะครับเขาก็มีความสุขของเขานะไปว่าเขาเป็นเกย์เป็นนู่นเป็นนี่แอดดูว่าเขาไม่ได้เป็นนะบุคลิกอย่างเงี้ยมีเต็มเลยแบบเพื่อนแอดก็มีไม่ได้เป็นหรอกลูกดกนะ มันเป็นความชอบเป็นรสนิยมพวกเนี้ยเพศสภาพไม่ต้องไปบูลลี่ไม่ต้องไปเจาะลึกว่าเขาเป็นคนยังไงนู่นนี่นั่นนะครับมองดูตัวเองก่อนมองดูตัวเองให้รอดก่อนว่าตัวเองมีเงินใช้หรือยังในธนาคารสิ้นเดือนจะกินมาม่ากี่ห่ออะไรเงี้ยดูนะครับดูตัวเองอย่าไปดูคนอื่นมาก เอาแค่พอประมาณอย่าเยอะนะครับเอาพอประมาณก็พอ พ่อไม้ลูกติดหลายคนอยู่เด้มีบอสเป็นไอดอลปกติสมัยนี้หลายคนก็เข้ามานะครับ ซ้อใหญ่ใจถึงพึ่งได้เขาเป็นแม่บุญทุ่มทุ่มจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้น้องไปหรือเปล่าบอสบิ๊กเขา จับได้ตรงนี้ด้วยนะครับอะไรอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าหลายคนเข้ามาเยอะมากๆเกี่ยวกับการคอมเมนต์นะ โอเคนะครับ หลายคนก็บอกว่านางเนี่ยน่าจะไปปรับเรื่องของการพูด มือไม้มัน แบบเหมือนเกย์เหมือนกระเทยแต่เข้าใจว่าบุคลิกเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่ใช่เกย์หรือกระเทยเราพูดเลย นะครับนะครับ ให้เกียรติลูกน้องไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวลูกน้องถือว่าน้องบิ๊กมีวุฒิภาวะที่สุดก็จริงครับ ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเขามากนะพวกเราเนี่ยบางคนเนาะ บิ๊กเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ของเขา เป็นพ่อคนแล้วอะเนาะเขาก็มีจุดนี้ แล้วก็ให้เกียรติลูกน้องไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของลูกน้อง อ่ะโอเคนะครับถือว่ามีวุฒิภาวะ ถือว่ามีวุฒิภาวะที่ดีมากๆจะอะไรอีกอะจะหาเรื่องเขาอีกอะหาเรื่องอะไรเขาอีกอะจริงๆแล้วเนี่ยนกบิ๊กเนี่ยนะครับบิ๊กฟินแลนด์เนี่ย ปัญหาของเขาเนี่ย แอดดิวบอกเลยว่า 40% 60% เนี่ยแฟนคลับล้วนๆแฟนคลับของเขาเนี่ยรักบิ๊กมากรักจนไม่ลืมหูลืมตาปกป้องบิ๊กสารพัดไปด่าแพรวพราวว่าแพรวพราวสารพัดเลยเพราะว่าเห็นคลิปเก่ามัน rerun น่ะนะตอนสมัยเขาแบบโอ้โหรักกันเนาะแพรวพราวกับบิ๊กเนี่ย ไอเราก็เอ็นดูเราก็ชอบ เรามีความรู้สึกว่าอยากให้เขามาคืนดีเลยแรกๆอะนะแต่พอดูไปดูมาชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปหรือเปล่า เมื่อชีวิตมันกลับไปแบบเดิมไม่ได้อะนะครับสิ่งที่เราควรยอมรับนั่นก็คือการดูแลลูกเพราะสถานะความเป็นพ่อเป็นแม่ยังอยู่ ไม่ได้จากไปไหนไม่ได้จากกันไปไหนหัวใจสายเลือดเหมือนกันนะครับแม่แพรวจะไปมีแฟนใหม่แฟนเด็กมันก็ไม่ใช่ประเด็นอะไรมากมายที่เราจะต้องไปพูดถึงเยอะหรือไปว่าเขาไปด่าเขามันเป็นเรื่องของความชอบความสุขของเขาหัวใจของเขาตัวของเขาร่างกายของเขานะ แต่เขาก็ยังคงสถานะความเป็นแม่ ให้กับน้องนาริตะกับโตเกียวซึ่งพ่อบิ๊กก็คงสถานะความเป็นพ่อ สองฝั่ง ชอบฝั่งไหน ไปเลยครับนะ ไม่มีใครห้ามแต่คุณต้องเข้าใจด้วยนะว่าโลกใบนี้มันน่ากลัวมันไม่รู้ว่าใครคิดยังไงถูกไหม เบื้องหลัง เขาทำอะไรกับเราบ้างเราไม่รู้ไงมันมีการใส่ไฟมันมีการเอารูปมาแขวนด่านะครับแล้วก็ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดบางคนปั่นบางคนเสี้ยม นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่งเนาะโอเคขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ